จากที่เราได้พูดคุยกันไปคราวที่แล้วนะคะ ว่า โรคลมในคัมภีร์ชวดาร มีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง ก็คือเป็นเกี่ยวกับการที่เรากินอาหารบูดเน่าเสีย กินอาหารน้อยเกินไป กินอาหารผิดเวลา หรือกระทบร้อนกระทบเย็นนะคะ คราวนี้พอเรามีพฤติกรรมแบบนี้นานๆเข้า ก็จะเป็นโรคลมทั่วไป ลมทั่วไปตัวแรกคือลมปฐวีธาตุกำเริบ ตัวนี้ มีการศึกษาและเปรียบเทียบนะคะว่าเป็น ภาวะนิ่วกรดยูริกในไต ก็จะมีอาการบวมไปทั้งตัวเลย เลือดนั่นก็เป็นกรด ตามคำตามตำราเนี่ยนะคะ ก็เลยให้ใช้เปลือกสำโรง ราก แล้วก็ฝักนะคะ เอามาเผา และแช่ทำน้ำด่างกิน ถ้ากินตัวน้ำสำโรง น้ำด่างสำโรงตัวนี้ไปแล้วยังไม่หาย ต่อมาก็ให้ใช้ตัว ตำรับยาแก้ลมปฐวีธาตุกำเริบเนี่ยนะคะ ที่ใช้น้ำมันต่างๆเคี่ยว ตัวยาก็จะเช่น ผักเสี้ยน ลำโพง มะกรูดมะนาวหอมกระเทียมขิง หัสคุณ เทียนเกลือไพลพวกนี้นะคะ เขาจะให้ตำแล้วก็มาเคี่ยวกับน้ำมันหมู น้ำมันมะพร้าว น้ำมันงูเหลือม น้ำมันสร้อย น้ำมันงา น้ำมันกระทุง น้ำมันสลอตัวนี้มาเคี่ยวผสมกัน แล้วก็ใช้พอกบ้าง ทาบ้างนะคะ แก้ลดอาการบวม ปวดเมื่อยเหน็บชา เสียวตามตัวตามเส้นพวกนี้ ต่อมาอีกตัวหนึ่ง ถ้าใช้ตัวนี้ไม่หายนะคะ ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นลดอาการบวมเหมือนกัน ก็จะเข้าพวกดองดึงพริกไทยขิงเบญจกูลเปล้าน้อย ไพลสมุนระแวงสันส้ม เจตมูลเพลิงพวกนี้นะคะ อันนี้ก็มาตำมาพอกเหมือนกันเพื่อลดอาการบวม ตัวต่อไปลมกร่อน ตัวนี้ก็คือโรคไส้เลื่อนลงถุงอัณฑะ อาการก็คือจะมีอาการจุกปวดบวม บริเวณถุงอัณฑะเนี่ยนะคะ ตัวยาก็จะใช้พวก ผักคลาด ผักชีล้อม เปล้า จุกโลหินี ผลมะตูม ผลแตงกวา กลุ่มน้ำ บอระเพ็ดตองแตก ใบสลอดนะคะ พวกนี้มาตำ แล้วก็ ละลายกับน้ำร้อนหรือสุรากินนะคะ แต่ก็จะแก้ลมขัดบริเวณนี้ ตัวที่สามนะคะ ลมพัดในลำไส้ ตัวนี้ก็คือการที่ จากสาเหตุที่ว่ามาแล้วนี่แหละค่ะ ที่เรากินอาหารไม่ตรงเวลากินอาหารที่บูดเน่าอะไรทั้งหลาย ก็เกิดตัวลมกองหยาบนะคะ ก็แปลไปเป็นลมกองละเอียด ลมกองหยาบที่เกิดพัดในลำไส้ให้เป็นลูกกลิ้งอยู่ในท้องเนี่ยนะคะ ก็แปลไปเป็นลมเสียดขึ้น เสียดแทงตามชายโครง ทั่วตัวแล้วก็เสียดขึ้นหัวใจ ลมพัดในลำไส้เนี่ยนะคะ ก็คือสายงานเดียวกับลมตติยาวิโรธนี่แหละค่ะ พอเป็นลมพัดในลำไส้ตัวนี้นานๆนานๆเข้าแล้วเราแก้ไม่หายนะคะ ก็ทำให้เกิดลมตติยาวิโรธ อาการคือ มือเท้าเย็น มีลูกกลิ้งในท้อง ตัวต่อไปตัวที่ห้าก็คือลมบาทาถึกนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นภาวะของ หัวใจ หัวใจโตนะคะ แล้วก็เลยมีอาการเท้าบวมหนัก ลิ้นหัวใจรั่ว พวกนี้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีโรคปอดด้วย ทำให้การไหลเวียนเลือดไม่ดี แต่มีอาการท้องเสียแล้วก็อาเจียนร่วมด้วยเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีการใช้พวกยาหอม ตัวที่หกลมพันไส้ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นภาวะกรดในกระเพาะแปรปรวนนะคะ ก็คือเป็นปัญหาของระบบย่อย เกิดลมตีขึ้นให้จุกอก ถ้าเป็นอยู่นานๆก็คือกรดจะกร่อนเยื่อบุกระเพาะเนี่ยนะคะ ให้บางลง ทำให้มีอาการเสียดชายโครง ถ้าเลือดในกระเพาะไหลซึมอยู่นานๆ ก็จะทำให้มีอาการโลหิตจาง ผอมเหลือง ภูมิต้านทานก็จะต่ำลงนะคะ ทำให้เกิดโรคเจ็บป่วยอื่นๆตามมาได้ ตัวที่เจ็ดลมอัมพฤกษ์อัมพาต ตัวนี้ ก็คือลมที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวไม่ได้ โดยมีสองรูปแบบคือแบบที่กระดูกเคลื่อนกับกระดูกไม่เคลื่อนนะคะ ตัวยาก็จะใช้ มีการใช้ตัวสูตรที่มีน้ำมะกรูด น้ำมะนาว น้ำมะงั่ว ไพล ข่า ขมิ้นอ้อย เปลือกทองหลางใบมน กลุ่มทั้งสอง เจตมูลเพลิง พริกไทย กระเทียม ลูกจันดอกจัน เกลือ กระบูน ผักเสี้ยนผี ตัวนี้นะคะ อย่างละเท่าๆกัน มาตำ ตำเป็นผง แล้วก็กิน แก้ลมอัมพฤกษ์อัมพาต ตัวนี้ เป็นตัวที่เราเคยเห็นว่าเออใช้แล้วได้ผลนะคะ คนที่เดินไม่ได้ก็กลับมาเดินได้จริงๆ แล้ว คนที่ ปวดหลัง ในลักษณะที่ไปตรวจแล้วหมอก็จะบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้นแบบนี้นะคะ อันนี้สูตรนี้ก็คือใช้ได้ผลเลย โดยที่ในบางครั้งเราไม่ต้องใช้ น้ำมะกรูดมะนาวมะงั่วก็ได้นะคะ ใช้ตัวยาที่ว่ามาเนี่ย ใช้ตัวยาทั้งหมดที่ว่ามาเมื่อกี้อะค่ะ บดเป็นผง แล้วเวลาที่เราบดผงแล้วเนี่ย ตอนที่เราจะกินเราค่อยมาผสมกับ น้ำมะกรูดมะนาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากที่สังเกตมานะคะ จะมีการใช้มะกรูดเนี่ยนะคะ ทั้งน้ำทั้งลูกนะคะ ในการเข้ายาที่เกี่ยวกับโรคเส้นคลายเส้นอัมพฤกษ์อัมพาตตัวเนี้ยมากเลยทีเดียว ตัวที่แปดลมออกหูออกตานะคะ ตัวนี้ เป็นลมกองละเอียดที่ตีขึ้นเบื้องสูง ออกตามหูตามตา ตัวนี้ก็ต้องใช้ตำรับยาที่มีรสสุขุมเย็นนะคะ เพื่อกดลมเบื้องสูงนะให้เขาต่ำลง หรือไม่ให้มันตีขึ้นแปลไปเป็นลมกองละเอียด ต่อไปลมสูบพิษขึ้นในลำไส้ก็ลักษณะเดียวกัน คือพวกโรคกรดไหลย้อนนะคะ นี่แหละที่เราบอกว่าเราต้องแก้ตัวลมกองหยาบพวกนี้ให้ได้ไม่งั้นมันก็จะดันขึ้นไป เป็นลมกองละเอียดนะคะ ให้มีอาการลมออกหูออกตาเสียดหัวใจพวกนี้ได้นะคะ ต่อไปลมตุลาราก ตัวนี้เขาสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นภาวะที่มีหนองนะคะ ก็มีแผลติดเชื้อในคอหอย พวกคางทูมนะคะ สาเหตุก็คือมาจากลมกองหยาบในช่องท้องนี่แหละค่ะ ที่มันเกิดเป็นกรดมาก มีน้ำย่อยมากนะคะ แล้วก็เอ่อขึ้นมากัดบริเวณคอหอย ก็คือเป็นลมตีขึ้นมานะคะ ตีขึ้นบนศีรษะทำให้สวิงสวายด้วย คราวนี้ตัวยาที่เราจะใช้ในตุลารากเนี่ยนะคะ ก็มีสูตรอยู่ว่าหน่อไม้ตาตับเต่า ฝ้ายแดง ผลจันทร์ ดอกจัน กานพลู ดีปลี ตัวนี้มาตำนะคะ แล้วก็ละลายกับน้ำผึ้ง ตัวที่สิบเอ็ดนะคะ ลมกระใสจุกอก ตัวนี้เราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นภาวะของเอ่อลำไส้อักเสบนะคะ ที่มีแผลในลำไส้ ในสูตรยาเนี่ยตำก็จึงมีการให้ใช้มูลโค ผลมะเกลือ ขมิ้นอ้อยนะคะ เพื่อเพราะว่ามีรสฝาด เพื่อจะสมานลำไส้ และแผลในลำไส้แล้วก็ตัวที่มีการอักเสบนะคะ ในตำแหน่งลำไส้เล็ก ตัวนี้เราก็ไม่เคยใช้เองนะคะ เพราะว่าตัวยาตำรับที่ที่บ้านใช้อยู่นะคะ ตัวยาสำคัญก็จะเข้าพวกบอระเพ็ดเปลือกมะตูมนะคะ เป็นสูตรที่คุณตาใช้มาเนิ่นนานแล้วตัวนี้ก็รักษาคนที่ก็ใช้รักษาอาการเดียวกันแบบนี้แหละค่ะ คือลำไส้อักเสบ เป็นแผลปวด ถ่ายเป็นเลือด สิบสอง ลมกระใสร้อนอก ตัวนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นภาวะกรดไหลย้อนนี่แหละค่ะ ที่ตีขึ้นหลอดอาหารทำให้แสบในอกนะคะ ตำรับยาที่ใช้ก็เพียงแต่ไปดับไฟก็คือไปลดกรดไม่ให้มันเอ่อขึ้นมาแบบนั้นนะคะ ก็จะมีการใช้เปลือกถั่วเขียว ถั่วเขียวนี่ก็มีฤทธิ์เย็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ ผลพิลังกาสา ส้มกุ้ง มะรุม ตัวนี้เอาปริมาณเสมอภาคนะคะ แล้วก็มาเผาไฟละลายเหล้ารับประทาน ตัวนี้อีกตัวที่ใช้บรรเทาได้นะคะ ก็คือยาหอมยาลมเรานี้แหละค่ะ ถ้าไม่มีอะไรก็เอายาหอมยาลมแล้วก็มาผสมกับเหล้าแล้วก็กินเข้าไปนะคะ ก็จะลดอาการปวดแสบร้อนทรวงอกจากกรดไหลย้อนพวกนี้ได้ได้ผลดีเหมือนกันเท่าที่เห็นนะคะ คราวนี้ตัวที่ว่าเนี่ยมันเพียงแค่บรรเทาอาการนะคะ ไม่ได้ไปแก้ที่ต้นเหตุก็คือที่ระบบย่อยหรือว่าปัญหาแผลในกระเพาะอะไรก็แล้วแต่ อันนั้นเราก็ต้องไปค้นหาสาเหตุกันอีกทีนะคะ แล้วก็มีการปรับพฤติกรรม ตัวที่ อาหารตัวหนึ่ง ที่ใช้ได้ผลเกี่ยวกับโรคกระเพาะก็คือสูตรที่ให้กินไข่ ไข่ต้มนะคะ เช้าเย็นครั้งละสองฟอง ไข่ไก่นี่เป็นอาหารโปรตีนที่ มีปริมาณโปรตีนสูงกรดอะมิโนครบถ้วนนะคะ กับที่ร่างกายเราต้องการ แถมราคาถูกด้วย กินตอนเช้าเนี่ยนะคะ ก็ยังช่วยบำรุงสมอง เพราะว่าอาหารมื้อเช้าเนี่ยเขาบอกว่ามันมาเลี้ยงสมองใช่ไหมคะ ส่วนอาหารมื้อกลางวันคือมาบำรุงกำลัง อาหารมื้อเย็นบำรุงกำหนัด ก็อย่าลืมลองให้แนะนำให้ผู้ป่วยโรคกระเพาะนะคะ กินไข่ทุกวันค่ะ ต่อไปตัวลมปะกัง ตัวนี้ก็คือโรคของพวกที่เป็นออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมคะ พอมันตึงคอบ่าไหล่แล้วก็จะพานให้ปวดศีรษะ ปวดไมเกรนคือโรคไมเกรน ตัวนี้เขาก็แนะนำให้ใช้ทั้งการนวด แล้วก็ใช้ยากิน ยาพอกช่วยกันนะคะ หลายๆทางแล้วก็จะหายเร็วได้ผลดีในการรักษา ที่ตัวยาที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยนะคะ เขาแก้ที่ ลมแก้ที่ตัวอาการที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ ไม่ได้แก้ที่สาเหตุ เพราะสาเหตุมันคือการที่เราไปกินของที่มัน บูดเน่าหยาบย่อยยาก กระทบร้อนกระทบเย็นใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องไปปรับพฤติกรรมตรงนั้นที่จะแก้โรคที่ต้นเหตุ ถ้าเรากินยาไปแล้วแล้วเรายังมีพฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆอยู่อีก มันก็จะกลับมาเป็นได้อีกง่ายๆนะคะ ตัวต่อไปลมลมสลบลมแก้ชักเนี่ยนะคะ ตัวนี้เขาใช้ยาที่มีรสหอมร้อน ใช้แก้ลมในกองละเอียด ลมในเส้น ตึงคอบ่าไหล่ ตัวยาก็จะไปเปิดทางเลือดลมนะคะ ผู้ป่วยนะคะที่เป็นโรคพาร์กินสัน ก็ลองใช้สูตรยาตัวนี้ดูก่อน อย่าเพิ่งรีบไปใช้น้ำมันกัญชานะคะ เพราะว่าน้ำมันกัญชาถ้าเราใช้ไม่ถูกมันก็มีผลข้างเคียงเยอะเนาะ ต่อไปโรคลมกำเดานะคะ ตัวนี้ก็มีอาการวิงเวียน หน้ามืดตาลาย ศีรษะหนัก เจ็บตา นะคะ พวกเนี้ย ก็คือมีสูตรที่ว่าให้ใช้มะกรูดสามผล ไพลหนึ่งบาท ต้มให้สุก และเอาดินประสิวหนึ่งบาท หัวหอมโทนสี่บาท ทั้งหมดนี้นะคะตำแล้วเคล้าส้มมะขามเปียกบดพอกก็จะหาย มาถึงตัวสุดท้ายนะคะคือลมผูกธาตุให้เป็นพลดึก ตัวนี้ ก็มีการเรียกกันว่าเป็นโรคติดเชื้อที่ลำไส้ทำให้ผนังลำไส้เนี่ยนะคะเหี่ยว ไม่สามารถขับมูกหล่อลื่นออกมาได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะดูดซึมอาหารเนี่ยไปเลี้ยงร่างกายได้ ที่บวมนั้นนะคะมาจากอาการบวมที่ขาดสารอาหารบางจำพวกก็คือโปรตีนขาดโปรตีนเป็นระยะเวลายาวนานเพราะว่า เนี่ยค่ะตามที่บอกว่าลำไส้มันดูดสารอาหารเข้าไปไม่ได้ ดังนั้นตัวยาที่ใช้เนี่ยก็จะมีสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการขับถ่ายเนี่ยเยอะหลายตัวเลยเช่นฝักส้มปล่อยตรีผลา ใบมะกา พวกนี้นะคะแล้วก็ใบสลอด น้ำน้ำมะขามเปียก